เนี่ยเพื่อนจากไนจีเรีย
เมื่อกี้เขาว่าไงนะเขาว่าเขามีเขาทำเป็นอยู่แล้วแล้วอยากรู้ว่าที่นี่ทำอย่างเขาไหมอะไรอย่างนี้ใช่
มา เรียนเฟอร์นิเจอร์ด้วย
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
อ่า
ใช่แต่ว่าที่นู่นน่ะเขาส่วนมากเขาจะไม่มีประกอบ
อืม
Hello where you come from
Nigeria.
Nigeria
Uh,
How you feel when you study you uh, study wood and color today
I start well. I learned the process and it's very, very wonderful experience.
Oh same same your country or not Thailand skill Thailand same
Yeah, I like it. Uh, a little, a little different, like glossy,
oh I like also
uh, like glossy process, like this one now.
mm.
Uh, your own is shiny, but Nigeria own a little bit shiny, but not same like this.
Oh. Uh, now Chinese, but after this, uh, matte, uh, middle matte, matte and Chinese.
Yeah, yeah.
If you want Chinese, okay, but your matteก็ matte and semi gloss can uh, and cannot.
But I think I prefer shiny. Shiny makes it beautiful.
Oh, you you want Chinese?
Twice, why?
Oh, you you like Chinese?
Uh, yeah,
Oh, and and you meet your friend, you happy? Your friend, okay?
yeah, yeah. I'm happy meeting them.
Uh, what what you drink?
Nice to Chan, uh, same,
สิง
same.
เนี่ยฮะเขามาเรียนเขาเขา friendly มากเลยนะฮะจากไนจีเรียคืออ่าเขาฟังเรารู้บ้างไม่รู้บ้าง
อ่า
เออแต่คือทั้งหมดที่คุยกันคือมันก็เหมือน process
ครับ
บ้านเขาอะแหละ
ครับครับ
ใช่ไหมเหมือน process บ้านเขาเขาต้องการที่จะมาเรียนเพิ่มให้รู้ใช่ไหม
ดูดูแล้วเขาก็มีทักษะมาแล้วแหละเพราะว่าดูจากการ
ฮะเขาก็มีทักษะมาแล้วดูแล้ว เพราะว่าดูจากอะไรที่เขาลงมือทำอ่ะ เราก็เห็นแล้วล่ะว่าเขาเขาเป็นใช่ไหมครับ นะเลิกงานแล้วก็ได้อย่างเงี้ยครับ เพราะว่าไม่รู้มันมาจากไหนไอ้ไอ้ไอ้ฉลากเหลืองๆไม่รู้จะโดน
น้ำเก๊กฮวย
มีปัญหาเปล่า หนูกินยัง
ยังหนูขับรถ
ไปไปจัดการเลย
ขับรถแล้วห้ามกิน
อะไรเนี่ยนะครับ เลิกเรียนแล้วยังไม่เลิกหรอกยังไม่เลิกหรอกขออนุญาตอาจารย์แล้วว่าสังสรรค์หน่อยวันดีลุงตุ้ม
ตัดได้เลยที่นี่สบายก็ส่วนใหญ่
ถือโอกาสเลี้ยงน้องๆหน่อยนะฮะเอายังอ่ะเปาได้ยัง เอ้ยอย่าถ้าไม่สะดวกกลับบ้านไปเปาเอ้ย
ง่วงมาทานยาเนี่ยยาในรถเนี่ย
เอ้ยน้องคนคนลาวนะฮะ
เดี๋ยวเอ่อ
เนี่ยก็นั่งคุยกัน
พรุ่งพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ใครมาก่อน ใครมาถึงก่อนก็ ก็อาจจะลงมือก่อน เพราะพรุ่งนี้ก็ไม่ได้กำหนดว่ามากี่โมงมาแปดโมงก็อาจจะให้มาโป๊ะรอบสองแล้วขัดรอก็ได้เพราะเดี๋ยวเวลาเรามาขัดพร้อมกันมันต้องใช้เครื่อง ใครมาก่อนขัดก่อนก็ได้ขัด high gloss ขัดรอ high gloss ไว้ครับ แล้วก็ส่วนสีไม้เนี่ย ก็จะมีการเขี่ยแต่งแต่งทุกกันแต่งแล้วก็ค่อยพับเป็นเงาถูกด้านแล้วทับด้าน
เนี่ยอาจารย์แกก็สั่งงานไว้นะครับลุงตุ้มก็ถือว่าโอกาสว่า
ตรงนี้ก็ แล้วส่วน high gloss
ได้สังสรรค์กับเขานิดนึงก็แล้วกันเพราะน้องๆทั้งนั้นที่อยู่ตรงนี้ลุงตุ้มก็น่าจะอาวุโสระดับต้นๆละ
I just like the high glossy. I just like it. Make This shiny.
อืม
Normally we do like this, like this.
Yeah.
Our country do like this, but this shiny
It mean it mean uh
like this.
Africa uh like uh Chinese.
Shiny, yeah. That's why they they buy
Different different Europe uh, Europe they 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 like uh
Matte
Chinese shine.
matte.
matte
Okay, they have they like matte.
Yeah. If they lean wood they only uh, put the oil that's it finish
อ๋อ only matte
Finish. But Africa, they like shiny.
finish
That's why they like to buy from China. You know, China do shiny, shiny, shiny.
อืมอืม
อ่า
They like to buy China chair,
อ่า
China table, China bed.
อ่าฮะอ่าฮะ
You know, King King chair, King chair,
อ่า
uh, Royal chair. They buy from China too.
อืม
นะเขาชอบสีแบบชนิดเงานะครับก็คือ high gloss แล้วเงาเงานะครับ เพราะว่าทางทางทางแอฟริกาก็ชอบแบบนั้น ทางยุโรปก็ชอบแบบด้าน
เพราะ ที่เขาชอบอ่ะเพราะจีนอัดเข้าไป
ทำความสะอาด
เออจีนอัดเข้าไป
จีนอัดเข้าไปเขาก็เลยเห็นแต่แบบเงาแวววับเงาแวววับ
เออเห็นเห็นแต่แบบเงาอย่างเดียวอ่านะ
แต่ถ้ายุโรปมันชอบแบบถ้าไม้จริงเนี่ยมันอยากให้แบบแค่
นะ
ใช่แล้วก็แค่ฉ่ำน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย
เลิกเลิกงานแล้วใช่ไหม
เลิกเลยครับ แล้ว
เก่ง
ป้า
แต่ก็ดีเนาะไม่ต้องรถไปอ่ะ
ฮะ
ป้าเป็นเป็นผู้ก่อม็อบเลยเหรอเนี่ยวันเนี้ย
เอาก็ทุกวันไม่ได้ไปกินด้วย ก็วันนี้ก็เลี้ยงหน่อยไม่ได้เหรอ
โอเค
ใช่ไหม
เลี้ยงไก่ KFC หนูได้ไหมอ่ะ
KFC ไอ้เจมส์ไก่ย่างเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหน้าปากซอยไก่ย่างสีชมพูเอาไหม
เอางั้นเดี๋ยว
ไม้ละเดี๋ยวนี้ไม้ละห้าบาทหรือสิบบาทวะเดี๋ยวลุงเลี้ยงให้สิบบาท
ไก่ย่างสีแดง
ไก่ย่างสีชมพูไก่ย่างสีแดง
เดี๋ยวรอบหน้าของผมนะ รอบหน้าของผมนะ
อ่ะ
เอาตูดนะ
ที่ไหนไปกินที่สมุยป่ะรอบหน้าแหละ
เอานี้ก่อน เอานี้ก่อน ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวหมดรอบนี้เดี๋ยวอีกรอบ
หมายถึงไก่
ไอ้ไก่ค่อยว่ากันเอาเครื่องดื่มก่อน
หมายถึงไก่
เออ <laughs> ขาดกันว่ากัน
เอาไก่เลย
เฮ้ยเจมส์เดี๋ยวลุงไปซอง ไม่เป็นไรกินสักหน่อยปะ
กลัวพรุ่งนี้มาไม่ได้อีก
นอนแม่งนี่เลย
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
นั่นแหละ
นั่นแหละปัญหา
ลุงตุ้มก็ไม่กลับนะครับ อยู่พนัสนิคมไม่กลับอ่ะเพราะว่านอนแถวนี้ล่ะ
อย่างพวกเด็กสร้างบ้านไอ้พวกเนี้ยไม่ได้เลย แม่งพากูเสียงานเสียการ
เมื่อวานเมื่อวานนี่นอนทั้งวันเลยอะ
พี่ชวนไปเบาๆ พี่บอกแล้วออกตัวก่อนจำได้ไหม
หนูอ่ะไม่ใช่เด็กสร้างบ้าน
ว่าเฮ้ย ไปนั่งแล้วเดี๋ยวพี่ขอตัวกลับก่อนนะสักสองสามขวดพี่ขอตัวกลับก่อนนะ
หนูอ่ะไม่ใช่เด็กสร้างบ้านนะหนูเด็กทำ
ไปมาแม่งเขียว
หนูเด็กทำโปรนะ
กองอยู่หน้ากูเต็มหมดเลย
บอกลุงตุ้มตื่นตีสามไอ้พวกนี้ตีสองยังไม่นอนเลยอะ <laughs> โอ้โหหนีก่อนแล้วไม่ไหว สู้ไม่ไหว เปาไม่สู้แล้วจริงๆเหรอเออท้องรั่ว มันหนักทุกวันนะนะน้องๆที่มาจากประเทศเราวนี่หนักทั้งวันทุกวันนะ
สามวันติดแล้วครับ
เอ้ย สามวันติดแล้วผม <laughs> วันที่สี่นี่เริ่มสตาร์ท
น่าจะกลับเที่ยงคืน
<laughs> ครับยังคืน
ลดลดลงวันละชั่วโมง
ทางด้านในนี้ก็เราทำสี
ตีสามตีสอง
high gloss ไว้ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะมาเคลือบต่อ เพราะว่าวันนี้ไม่เสร็จครับ ก็งานสีเป็นงานที่ต้องทำสองวัน เพราะว่าในเรื่องของระยะการแห้งเนี่ย มันใช้เวลานิดนึงแห้งแล้วก็ขัดขัดแล้วก็มาทำต่อ นะตกเย็นนี้ก็สังสรรค์กันนิดนึงนี่มันยังไม่เย็นมากหรอกก็ถือว่าอ่าสังสรรค์กับน้องๆเขา
เมื่อวานเห็นสภาพพี่รู้อารมณ์เลย แม่งตักข้าว.